โอ้โหเฮียไพลิศโอ้โหนี่เฮีย โอ้โห ขาวๆแบบนี้แล้วห่อโฟมมาด้วย โอ้โห เอาละฮะ โอ้โหเนื้อเงิน โอ้โห เอาแล้วพี่ เหรียญหล่อ เนื้อเงินเลข98ด้วยครับเหรียญนี้ โอ้โหเลขสวยจัดๆ โอ้โห เลข9เลข8รวมกันอยู่ในเหรียญเดียวครับโอ้โหรายการนี้ฮะ โอ้โห เอาละเฮีย โอ้โหเป็นเรื่องครับเลข98กรรมการเฮีย โอ้โหรับเป็นเหรียญหล่อนะครับ <coughs> นะครับเหรียญหล่อเนื้อเงินนะครับกรรมการด้วย นะครับนะครับพี่ครับ2,500พี่สอน 1,500ไม่ทัน 3,000 พี่เซไฮ 3,500พี่สอนครับ 4,000 พี่เซไฮ 3,600 พี่ชัยกิจ 3,900 4,100 พี่สอนครับโอ้โหเลข98ด้วย นะครับขอดูได้ไหมพี่ <coughs> ขออนุญาตนะ โอ้โหขอดูด้านหน้าหน่อยโอ้โห โอ้โหเอาแล้วครับ สวยงามมาก โอ้โหสวยงามมากรายการเนี่ยฮะทุกคน โอ้โหและเป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินชุดกรรมการนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะฮะนะครับเหรียญหล่อเนื้อเงินเนี่ยจะเป็นมวลสารนะพระเก่าของพี่บอยวัดจันทร์นะค่อนข้างเยอะนะฮะนะครับเป็นมวลสารพระเนื้อเงินนะฮะรุ่นเก่าๆนะฮะหล่อลงไปนะฮะเลขโค้ดเบอร์เลข9เลข8นะฮะเลข9เลขความเจริญก้าวหน้าก้าวไกลนะฮะเลข8เลขความร่ำรวยนะฮะ9กับ8รวมกันครับนี่ครับผู้นำแห่งความเจริญสู่ความร่ำรวยครับต่อกรรมการชัดเจนครับนะฮะรายการเนี่ยฮะ นะครับ 4,200 บอครับพี่พรศักดิ์ครับมาแล้วฮะ 4,300 บอที่พี่สอนครับนะฮะเลข98นะครับรายการเนี่ยฮะอ่ะ เดินเวลาไปพี่30วินาทีครับมานะครับเลข98ด้วยครับโอ้โหเอาแล้วครับทุกท่านครับ โอ้โหและเป็นเลขสวยด้วยครับ เลข98เลข98พี่ครับรายการเนี่ยฮะอ่ะนะครับ สวยๆแบบนี้ครับผู้มากด้วยบารมีจะเป็นใครนิมนต์ไปครอบครองนะครับ รายการนี้เฮียโอ้โห สวยงามมากพี่เลขสวยนะแล้วเป็นรายการเนื้อเงินเหรียญหล่อนะ เหรียญหล่อกรรมการเนื้องอนะรายการนี้เฮียนะครับใส่ได้ใส่โดดได้โดดปาดได้ปาดนะครับเพื่อไม่เป็นการ เสียนาฬิกาอ่ะผมขออนุญาตนับด้วยกันพี่นับ3ครับมานะครับเลข98นะรายการเนี่ย นะครับนับ2ครับนะฮะบิดแรกบิดนำไม่มีใส่มาก่อนนะครับ ใส่มาก่อนนะครับพี่ครับ เลข98นะพี่เหรียญหล่อเนื้อเงินหน้ารายการเนี่ยฮะโอ้โห ทุกคน เลขสวยซะด้วยครับนะฮะเลข9เลข8นะครับเลข9เลข8โอ้โห เอาละครับพี่ครับ เลขสวยขนาดนี้ เลขสวยขนาดนี้ครับเฮียครับนะฮะและเป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินรายการพิเศษหายากนะฮะ ไม่ได้มีทุกกล่องนะครับไม่ได้มีทุกลังนะฮะ นะครับรายการนะครับ 4,300 บาทนับ2นับ1นับ0ครับนับ0ครับนับลิงครับโอ้โหรายการนี้เลข98ด้วยครับพี่ครับ จะเป็นของใครครับ โดดให้ขาดปาดให้แม่น ลิงให้วายครับพี่ ขออนุญาตส่งสัญญาณนับยุงและจบไปพี่ปิดสัญญาณการประชุมครับรายการนี้ เลข98ด้วยโอ้โห สัญญาณรับขึ้นดีเป็นไง 4,400 บาทที่พี่โก้ 4,500 บาทที่พี่สอน พี่พรศักดิ์ไม่ทันเอาแล้ว 4,600 บาทที่พี่โก้ พี่โก้เอาแล้วพี่สอนลายกันนี้พี่พรศักดิ์ 4,700 บาทเลข98จะเป็นของใครจะเป็นของใครสัญญาณรับส่งไป ขึ้นดีบีทันใดรับไปครับ อ่ะ เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห ขออภัยพี่โอ้โห เสียงครับอ่ะโอ้โหเสียงหาย เลยครับคือนี่ใครครับ นะครับ โอ้โหเลยครับ 80 800 บาท 4,900 บาทพี่โก้พี่พรศักดิ์พี่สอนครับเอาแล้วครับเอาแล้วฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับโอ้โหเลข9เลข8ด้วย โอ้ยเบาจังพี่ โอ้โหเอาแล้วครับพี่ธีรพลนะครับ สวัสดีครับพี่คือนี่ใครครับเนี่ย โอ้โหคนแรกพี่สอนเหรอ พี่สอนนะ พี่สอน 4,900 บาท นะครับโอ้โหเอาแล้วเฮีย นะครับพี่สอนนะขึ้นก่อนนะเครื่องผมนะ ครับแต่เครื่อง <coughs> พี่พรศักดิ์กับเครื่องพี่โก้พี่พรศักดิ์กับพี่โก้น่าจะขึ้นก่อนนะ แต่เครื่องผม <laughs> ขึ้นแบบนี้นะพี่ <coughs> นะครับโอ้โหเอาแล้วเฮียเนี่ย ไม่ว่ากันนะพี่นะเครื่องน้องขึ้นแบบนี้นะครับทุกคน ผมก็ว่าแล้วทำไมพี่นิ่งจัง ใช่ไหมของพี่โก้ขึ้นก่อนใช่ไหมเครื่องพี่โก้อ่ะ เครื่องเฮียโก้เครื่องเฮียพรศักดิ์ขึ้นก่อนใช่ไหม ถึงนิ่งกันถึงไม่ใส่กันต่อ นะครับ แต่เครื่องผมขึ้นแบบนี้นะพี่โอเคนะ <laughs> ไม่ว่ากันนะทุกคนนะโอ้โหเอาละครับโอ้โหเป็นเรื่องครับโอ้โหยินดีด้วยครับพี่ครับ เลข98พี่ครับเลข98